สวัสดีค่ะ พบกับครูนันนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ป .หก นะคะ ก็จะยังอยู่ในเรื่องของนะคะ รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณครูได้ทบทวนนะคะ ในส่วนของเนื้อหาคร่าวๆไปให้แล้วเนาะ วันนี้ก็จะพูดอีกหนึ่งครั้งเนาะนะคะ รูปที่หนึ่งคือทรงกลมค่ะ ทรงกลมเนี่ยก็จะมีลักษณะผิวโค้งเรียบนะคะ ทุกๆจุดบนผิวของทรงกลมจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ดูรูปเนาะ จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ จุดศูนย์กลางทรงกลมนะคะ ตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ก็เช่นลูกกอล์ฟ ลูกฟุตบอล และลูกเบสบอลนะคะ อันดับสองนะคะ เป็นทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกนะคะ มีหน้าตัดหรือว่าฐานนะคะ ทั้งสองเป็นวงกลมที่เท่ากันและอยู่บนระนาบที่ขนานกันนะคะ ก็อันนี้เลยค่ะตามรูปเนาะ มีนะคะ ที่เป็นตรงนี้นะคะ สีเหลืองๆเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าหน้าตัดหรือว่าฐานนะคะ ก็จะมีเป็นวงกลมทั้งข้างบนและล่างนะคะ หรือว่าอันนี้นะคะ เช่นเดียวกันเนาะ ตัวอย่างสิ่งของนะคะที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะคะ ก็เช่นหลอดดูดน้ำนะคะ กระป๋องแกนกระดาษชำระนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่สามเป็นกรวยนะคะ กรวยนะคะ มีหน้าตัดเป็นฐานนะคะ มีหน้าตัดหรือว่าฐานเนี่ยเป็นวงกลมนะคะ มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ หน้าตัดหรือว่าฐานก็คือตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมียอดแหลมนะคะ อยู่ข้างบนเนาะ ตัวอย่างสิ่งของที่มีลักษณะเป็นกรวยนะคะ ก็เช่นโคนไอศกรีมค่ะ กรวยจราจร อันดับที่สี่นะคะ เป็นพีระมิดนะคะ พีระมิดมีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ มียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันนะคะ กับฐาน และมีหน้าด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ เป็นอ่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะคะ ฐานเขาก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าฐานเนาะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ด้านข้างนะคะ แล้วเขาก็จะมีจุดยอดค่ะอยู่ข้างบน อันนี้ก็จะเป็นสันหรือว่าขอบเนาะ อันนี้นะคะเขาจะเรียกนะคะ เรียกชื่อพีระมิดตามฐาน อันนี้ฐานเขาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ก็เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ฐานเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ฐานห้าเหลี่ยมก็เป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม และฐานหกเหลี่ยมก็เป็นพีระมิดฐานหกเหลี่ยมค่ะ ดูลักษณะตามฐานเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรูปนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูเพิ่มเติมให้ก็คือ ปริซึมนั่นเองเนาะ ปริซึม อ่ะ ปริซึม อ่า เดี๋ยวคุณครูจะวาดเนาะ อ่ะ ปริซึมก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ มันจะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นปริซึมนะคะ ฐานสี่เหลี่ยมเนาะ ดูหัวกับดูท้ายนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยม ส่วนด้านข้างเขานะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นสามเหลี่ยม เออ ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นปริซึมอ่ะ ด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ด้านข้าง เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เนาะ ถ้าเป็นปริซึมด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเป็นพีระมิดเนี่ย ด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นพีระมิดนะ ด้านข้างเขาจะเป็นสามเหลี่ยม เนาะ แล้วเขาก็จะมีจุดยอดนะคะ แต่ถ้าเป็นปริซึมเขาจะไม่มีจุดยอดเนาะ หัวกับท้ายเขาจะเหมือนกันนะคะ ส่วนปริซึมเนี่ยเขาก็จะมีหลายแบบเช่นเดียวกันนะคะ ปริซึมฐานสี่เหลี่ยม ปริซึมฐานสามเหลี่ยมนะคะ เอามาดูฐานสามเหลี่ยมบ้าง อ่ะ อันนี้ก็คือปริซึมฐานสามเหลี่ยมนะคะ อ่า ฐานสามเหลี่ยมหมายความว่าตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นรูปหน้าสามเหลี่ยมนะคะ หัวกับท้ายเป็นรูปหน้าสามเหลี่ยม แต่ว่าด้านข้างเขาค่ะ ด้านข้างเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านข้างเขาเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยม เนาะ เขาก็จะมีปริซึมฐานห้าเหลี่ยม ฐานหกเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ส่วนภาระงานของเราวันนี้นะคะ งานของเรามีสามหน้านะคะ มีหน้าเจ็ดสิบสี่ค่ะ เจ็ดสิบห้า และเจ็ดสิบหกนะคะ สามหน้า อ่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะ รูปนี้คือรูปอะไรเนาะ ก็เป็นรูปกรวยใช่ไหมคะ เราก็ตอบค่ะ กรวย มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปอะไรคะ หน้าตัดหรือว่าฐานของเขาก็คือตรงนี้ใช่ไหม อ่า หน้าตัดหรือฐานของเขานะคะ ก็คือ อ่า ใหญ่เกินแป๊บหนึ่ง อ่า คือตรงนี้นะคะ ก็คือวงกลมนั่นเองนะคะ เราก็ตอบค่ะว่าเป็น วงกลม นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่เหลือทำเองเนาะ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นหน้าเจ็ดสิบห้านะคะ เขาถามค่ะว่าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง เป็นหน้าตัด หมายเลขหนึ่ง เขาให้เราใส่หมายเลขเองนะคะ เป็นหน้าตัดหรือฐานนะคะ เราก็สังเกตค่ะ หมายเลขสองเนี่ยมัน ไม่ใช่หน้าตัดใช่ไหมคะ หมายเลขสามก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่งนะคะ กับหมายเลขสี่เป็นหน้าตัดหรือฐานใช่ไหม เราก็ใส่ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่ใช่ไหมคะ เป็นหน้าตัดหรือฐานเป็นรูป วงกลม นะคะ ส่วนหน้าข้างนะคะ ด้านข้าง ของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้เป็นรูปอะไรนะคะ ด้านข้างนะคะ เขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นต้นนะคะ อ่ะ ทำประมาณนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งงานได้ที่เพจข้อส่ง อ่า ส่งทางแชทข้อความเพจนะคะ หรือว่าสะดวกทางไลน์นะคะ ตามช่องทางต่างๆที่คุณครูได้ให้ไว้เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ